วันนี้เป็นวันที่ 26 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2564 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 นะคะ เป็นวันวิสาขบูชา เป็นปรากฏการณ์สำคัญจันทรุปราคาด้วยนะคะ ซึ่งตรงกันในวันนี้ เป็นวันประวัติศาสตร์ ที่จะต้องจารึก ไว้อีกนานเท่านานนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศของแต่ละประเทศนะคะ ที่จันทรุปราคาหรือ ซุปเปอร์ฟูลมูนนั่นเองนะคะ แต่ละประเทศก็จะเห็นสามารถมองเห็น ดวงจันทร์ที่สวยงามต่างกัน เพราะบรรยากาศแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะคะ บางประเทศก็จะเห็นชัดเจนมาก บางประเทศก็จะ มี เมฆหมอกปกคลุม ไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ อย่างเช่น ประเทศไทยเรา จะเห็นเป็นบางจังหวัดนะคะ บางจังหวัดก็ไม่สามารถมองเห็นเหมือนกันนะคะ วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของประเทศไทย นะคะ เป็นวันที่มี ประวัติของพุทธศาสนา วันนี้จะมี การเวียนเทียน แต่เป็นการเวียนเทียน ในวันวิสาขบูชาเป็นแบบ New Normal นะคะ เว้นระยะห่าง นะคะ เว้นระยะห่าง แต่ก็ยังมี พิธีทางศาสนาการเวียนเทียนให้ได้เห็น ซึ่งจะไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ตั้งแต่ ภาวะของประเทศชาติไม่ปกตินะคะ ซึ่งตรงนี้ พระสงฆ์ก็จะทำ พิธีเดินเวียนเทียน เป็นบางวัดนะคะ บางวัดก็ไม่มีนะคะ หลายๆวัดใหญ่ๆนี่จะไม่มีนะคะ เพราะว่าในช่วงสภาวะโควิดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น New Normal นะคะ อย่างประเทศไทยเรานะคะ เป็นความเชื่อมาตั้งแต่ นานนมนะคะ ว่าถ้ามี ปรากฏการณ์จันทรุปราคา ก็จะต้อง เคาะกะละมัง เคาะค้อง เคาะกระเป๋า เคาะอะไรนะคะ เพื่อให้เป็นสิริมงคล อันนี้เป็นความเชื่อ ของโบราณนะคะ อันนี้ก็ ประชาชนก็จะแห่กันออกมาชมและหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย พระจันทร์เต็มดวงในวันนี้นะคะ วันวิสาขบูชาเนี่ย เป็นพระจันทร์เต็มดวงที่โคจรเข้ามาใกล้โลกมากที่สุด จะเห็นได้ว่า ส่องสว่างเป็นดวงกลมโตนะคะ กว่าปกติที่ปกติทุกวันนะ หรือที่เรียกว่า super full moon นับเป็นปรากฏการณ์ ของดวงจันทร์ที่มี เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ในรอบ 2 ปีครึ่ง อีกทั้งยังเกิดขึ้นพร้อมกับจันทรุปราคาเต็มดวงด้วยนะคะ คาดว่าเป็นจันทรุปราคาเต็มดวงที่มีเพียงครั้งเดียวใน 1 ปี ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า